สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับโครงการ CJ Urban Home นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เฟส 2 นะคะ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำบ้านในเฟส 2 ที่ยังว่างอยู่ 2 หลังนะคะ ในโครงการเราค่ะ หลังแรกนะคะ พร้อมอยู่ปลายเดือนกุมภาแล้วนะคะ เนื้อที่ 59 ตารางวานะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีอีกหลังนะคะที่เรากำลังฉาบอยู่นี้นะคะ ก็ฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ แต่เนื้อที่จะเยอะกว่านะคะ คือ 64 ตารางวาค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านด้านในกันนะคะ บ้านในโครงการเราก็เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ ข้อดีก็คือจะมีความโปร่งโล่งสบายนะคะ ลมสามารถพัดเข้าได้ ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้อากาศถ่ายเทดีมาก แล้วก็ทำให้บ้านไม่ร้อนนะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าสูงนะคะ ขนานไปกับแนวหลังคานะคะ ในส่วนของห้องรับแขกค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ทางด้านขวามือก็จะมีห้องนอน2ห้องนะคะ ห้องนอนห้องแรกจะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลย ทำให้เพื่อนๆสามารถรับชมวิวสวนหน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนอีก1ห้องนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ โดยที่ด้านหลังของบ้านหลังนี้ก็ จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ จะไม่มีบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว1ห้องนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนี้ก็มีขนาด 5 เมตรนะคะ สำหรับในห้องน้ำเราก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อจะได้ มีความสะดวกสบายเวลาใช้งานนะคะ ด้านหลังก็จะมีห้องครัว1ห้องนะคะ ซึ่งทางโครงการของเราก็แถมเคาน์เตอร์ครัว อ่างล้างจานให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อที่เหลือทางด้านหลังนะคะ จริงๆก็เหลือทั้งด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆสามารถทำสวนปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ ราคาพิเศษมากๆนะคะ หลังนี้ราคา 2.09 ล้านเท่านั้นนะคะ พร้อมกับเรามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ ของแถมอีก 13 รายการนะคะ ถ้าสนใจสามารถนัดเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ บ้านในโครงการของเรานะคะ ใช้วัสดุเกรด A นะคะ หลังคา SCG เรามีการรับประกันโครงสร้างบ้านให้ด้วยนะคะ ถึง 5 ปี รวมถึงการก่อสร้างของเราก็ควบคุมด้วยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนัดเยี่ยมชมโครงการประกอบการตัดสินใจได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ